ไม่ธรรมดาค่ะ ขุมทรัพย์ของเจฟฟี่มาดามเหมืองทอง ต้องบอกว่าทางด้านของสาวเจฟฟี่ เป็นคนขอนแก่นค่ะ ทำโรงงานอิฐแดง มีพี่น้องสามคน เธอเป็นบุตรคนที่สามของครอบครัว โดยพ่อแม่ให้ชื่ออยากได้ลูกชายค่ะ ก็เลยตั้งชื่อให้เธอว่าเจฟฟี่ ต่อมาสาวเจฟฟี่เองนะคะ ก็ไปศึกษาต่อคณะเศรษฐศาสตร์และการค้าระหว่างประเทศที่ International Economic and Trade จากมหาวิทยาลัยที่ประเทศจีนค่ะ หลังจากเรียนจบเธอก็เริ่มทำธุรกิจนำส่งของเข้าออกเลย จนรู้จักกับหุ้นส่วนซึ่งเป็นคนจีน เพราะว่าเธอรู้จักกับคนจีนเป็นจำนวนมากนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นี้หุ้นส่วนคนจีนชวนไปดูงานเหมืองทองที่ประเทศกานา และเธอก็ตกลงใจไปทันทีค่ะ หุ้นส่วนของเธอเคยทำเหมืองมาก่อน เหมืองที่ไปดูมาเป็นเหมืองเก่าเมื่อ สองร้อย ปีก่อน เป็นเหมืองของคนอังกฤษ และเป็นเหมืองใต้ดิน มีรางลงไป ขุดเจาะที่อุโมงค์ลึกถึง ห้าสิบสอง ชั้น เมื่อไปถึงเธอตัดสินใจจดเปิดบริษัทเซ็นสัญญาทำเหมืองทองทันที หน้าที่หลักของเธอก็คือดูแลคนงานเหมืองนับร้อยคน วางนโยบายและคอยดูแลว่าใครมีปัญหาอะไรบ้าง นอกจากนี้ทำบัญชีดูเอกสารของบริษัททั้งหมดค่ะ ทำด้านกฎหมายติดต่อประสานงานระหว่างเจ้าของเหมืองกับชาวบ้านชุมชนรวมถึงรัฐบาล โอ้โห ต้องยอมรับเลยว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดและเก่งมากๆค่ะ